สวัสดีค่ะ มื้อนี้มาพบมาพ้อกับช่องยายคำพู้พาเลาะพาแซ่บมื้อนี้สิพาแซ่บค่ะบ่ได้กินหลายมื้อแล้วค่ะขนมเส้นค่ะ มื้อนี้อากาศร้อนขนมเส้นเป็นจังไดบ่พี่น้อง น้ำยาใหม่ๆร้อนๆค่ะ
ไม่
ใหม่ๆร้อนๆนะคะ ใหม่ๆร้อนๆค่ะ
ยานั่นเหรอ
ได้ค่ะร้อนๆค่ะ แต่มื้อนี้บ่มีอัน ไม่มีตีนไก่ค่ะ
กินไก่เหรอ
ใช่ไม่มีตีนไก่ค่ะ อืมน้ำยาพี่น้องสีสันหน้าตา อืม แซ่บบ่ซะเด้อ
แซ่บ
ซะเด้อว่าแซ่บซะพี่น้อง เฮ้ย ใส่น้ำยาสวดโจ้โก้ค่ะ
ไม่
มามาลูกวะ
อะ เอา
ห้องได้กล่องข้าวค่ะ มาค่ะมาค่ะมื้อนี้ค่ะ อืมพี่น้องเอ้ย โอ้ยหล่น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  อืม เนี่ยปลาฟูพี่น้อง
กิน
วายวายวายมันร้อนมันได้น้องไปพี่หลาถอยลงไปไม่ตกไม่จะตกนะคะ
ยับ ยับเจอ
มันจะตกค่ะ
ได้นะ
ไปก่อนไปก่อนโดดไปเอาจานไว้นอกก่อน
โอ้เดี๋ยว
อืมค่ะ นะสาวดีเขากล้องค่ะพี่น้อง อืม พี่น้อง
ว้าย ไก่บวก ตาเต้ให้จ้ะ
มา ย่าจะไป
ไม่เอาเอาตอนนี้
สอนไหมน้องมาละ โดดเดี๋ยวสอนไหมน้อง ไปนั่งกินที่หัวนั่งกินที่หัวไป มาพี่น้อง มื้อนี้ไม่ได้กินหลายมื้อแล้วค่ะขนมเส้น มาจ้า ฮ้อนๆให้น้ำยาฮ้อนๆ เป็นไง เป็นไงค่ะ
อ้ำอ้ำ
นั่นไง
กินที่จ้ะ
อืมคือกันอันเดียวกันล่ะไอ้ล่ะ
เดี๋ยวตายแล้ว โอ้ย หาว่าจิ ว่าจิ
นี่คนขวนค่ะพี่น้องนี่ อืม แซ่บแล้วค่ะพี่น้อง ยาข้นๆ กินน้ำไป
ฮะ
กินน้ำไป
ว่าจิต้ม
อืม มันเป็นแซ่บบ่ อร่อยไหมคะ
อร่อย
อร่อย จอมกวนพี่น้อง
อร่อยก็
จอมกวนค่ะจอมกวน เป็นยังไงคะ ดูมันอยู่กินน้ำกับลงไปดูหนูที่ตกเลยเนี่ย น่ะหนูหนูเลิกไปแล้วเดี๋ยวย่าอาบน้ำให้ มาจ้ามาจ้า
นั่งกินปลาหมึก นั่งกินปลาหมึก
อืม น้ำ
อุ้ย
ปีจะบ่ มาไอ้ไป มันเผ็ดอ่ะ มาพี่น้อง
ได้กันเลย
คนหนึ่งไปกวน
ป้าตับตา
ทำกล่องยาเด้
ป้าตา เด
ไปล้างน้ำอ้างกันไป
ป้าตับตา
ก็จะ เลยพี่น้อง อืม
เอ๊ะกิน
ไม่ต้องขึ้นมาไม่ต้องขึ้นมาเดี๋ยวแม่กินเองหนูอะไรที่ตกอ่ะหนูยังไงหลังตกหันเลยน่ะ
กิน เออ
โอ้ยพี่น้องก็แปดค้างแปดเครื่องจะถูกไปใส่เนาะ เบิ่งนึกกูเลยไหม ยอดเยี่ยมกระเทียมดองพี่น้อง อืม เป็นด้วยคอยก่อนค่ะขี้มูกข้อขี้มูกพี่น้อง ไปมาบ่เผ็ดก็ได้ ตกพี่ลูก มันมีตกแล้ว อืม แซ่บพี่น้อง อืมบ่ได้กินแล้ว น้ำยาหนัวอะไรพี่น้อง
อ่ะ ฮะ
พี่น้อง ชอบที่นี่ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามก็ยายคำพูด้วยค่ะ ทั้งเด็กน้อยกวนพี่น้อง
ก็กนจ้ะ
อืมเด็กน้อยกวนพี่น้องมีเด็กน้อยคนนึงกวน
ว้าย
มึงไม่รู้เรื่องเลย
ว้าย
ไม่รู้เรื่องเลย
ตัวเองเลย
ไม่รู้เรื่องเลย
ตัวเองเลย
ไม่รู้เรื่องเลยพี่น้อง
ตัวเองเลย
อืมไม่รู้เรื่องเลย
ตัวเองเลย
ลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามสายยาคำพูด้วยค่ะ กดกระดิ่ง เพื่อสิบ่คลิป ใหม่ๆที่ตามมาค่ะ คลิปนี้ไอ้คำพูกะ ขอลงไปสำนีก่อนค่ะสวัสดีค่ะ